เปิดแล้ว
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยบีบาย ตอนนี้เราอยู่เราไปทำอะไรกัน
ไปดูวัดไปดูวัด พี่ไฟ อะไร นี่มันฟาร์มควายน่ะ
อะไรนะ
ฟาร์มควาย
เอาให้ใคร
เอาให้วัวไอ้วัว
บัฟฟาโลหรือเปล่า เอาให้บัฟฟาโลเหรอ
อะไรมันเต็ม
อุ้ยผีเสื้อ
เหมือนผี
เฮ้ยนี่บ้านใครนี่ทำไมสวยจัง
บ้านลุนปู่
ปู่อะไร
ปู่ดำ ฮะปู่รำ ไม่ใช่ปู่รำไม่
มีใครอยู่หรือเปล่า
ตาปูไหนอ่ะ
ไหน ปู่อะไร โอ้รถเหยียบมันตายแล้ว
เออเอาเอาการวันนั้นพี่เหยียบมันตายแล้วน่ะ
ไปไป เฮ้ยใครเปิดวิทยุเพลง
นี่ไงปู่ดำ
ใครเปิด
แน่ ยานมันบ่
อย่าเอาไม้ไปแหย่มันนะ ไปดูเฉย
เมื่อใกล้ๆมันงามก็ยัง
ไปไปดูหมู
หมูหน่อยหมูหน่อยมันบ่ดื้อดอก พอ
โอ้
ลงไปพักบุ้ง
เฮ้ยสวย
หมูน่ารักไหม
น่ารัก
อ่ะหนูหนูยืนข้างบนได้หนูยืนได้ ยืนได้จับได้เดี๋ยวพ่อโจพาจับ อืมเห็นไหม <laughs> หมูน่ารักไหม
น่ารักเฮ้ยดูสิ
โอ้ หนูชอบกินหมูไหม
สวยมาก ไม่ชอบ
อ้าวไม่ชอบเลยเมื่อเช้าหนูก็กินปิ้งหมู
มันกำลังพอหันตัวพอว่า
อืม
น่ารักก็
เฮ้ย
มีหมูเต็มเลย
มันสิใกล้หันแล้ว
นี่
เห็นบอกว่า
หมู
น้อยหลายก็บ่มันนะ
หมู
เออนั่นนะมัน
ใหญ่หลายมันก็
ขอจับหน่อย
พอดี
นี่ละรุ่น
กำลังหันเลยครับอืม
ปีใหม่พอดีเถอะ พอจะขายใส่ปีใหม่เนี่ย
พอดีแล้วใช่
จับเลยจับเลยเอ๊ะไม่เอา
ปีใหม่นะหนูจะหนูจะเอาตัวไหนหนูชี้เลยปีใหม่หนูชอบตัวไหน หนู
พอกำลังกินหัวอาหารมา
พี่พี่ชอบตัวสี
เหรอ
สามสอบสอบที่กำลังไขเลยสองผักบุ้ง
ขาว สีเทาดีกว่ามันน่ารัก
นายเขากำลังแล้วหัน
อุ้ยเอาสีครีมตัวน่ารัก
ไปผักบุ้งมาต้มให้หมู เมื่อใดสิเมื่อลูก
อุ้ย เอาสีครีมดีกว่าน่ารัก
วันจันทร์ครับ มือฮือ
มื้อนี้วันเสาร์บ่
เฮ้ยมันเหาะออกมาเยอะ
มือวันเสาร์
เออ
เลย
มือที่ไพ่หน่อยไปเที่ยวน้ำตกสำโรงเกียรติ
งูสีดำตัวนั้นมา มา
เออ
เหยียบเหยียบ
มันน้ำยังไหลอยู่ตัว
โผล่ขึ้นมา
ยานได้ฝนตกเจ้มือเห็นบอกพายุครับ
โตบ่ลูก
ว้าก็โผล่ขึ้นมาหนูจับได้ไหม
ได้จับหัวเขา
มื้อนี้ไม่จะโต
ไปจับดิ
จับได้จับได้เอาลองจับดู
ปล่อยว่าสิไปใช้อยู่พุ่นน่ะพวกงู
เฮ้ย
รอเลี้ยงเจ้า
อืม
รอเฮือนเจ้า ไปเห็นป้ามันเบื่ออยู่หมู่บ้าน
เฮ้ย กลัว
ไปไปได้สีน้ำกลนไป
ไปเอารถอัน
ใช่ไหม
ไฟฟ้ามาจิ้มอยู่นี่ก่อนว่า
หมูแล้ว
รถบักยกบ่
ตัวตัวนี้ขึ้นมาขึ้น
แบนเบิดมั้ง
บ่แม่นบ่จักนอนละงางอยู่เอ้า
มา หมูตัวนี้ขึ้น
มันคือบ่ขี่ไปก่อนว่า
มา
บักยกว่าแบนเบิด
เฮ้ย
โอ้ยสิแม่น
มันเข็น
ฮะเจอ
คันสีฟ้า
ข่อยเออข่อยลาแล้ว
หมูน่าจะ
ข่อยเจ้าขี่ตัวมันมีปัญหาดุ
นู่นควาย
อืมมันต้อง
ควายในควาย
มันต้องซ้อมเป็น
วันนี้
นั่นไงไปเราไปดู
มันสื่อแบบไม่เปลี่ยนได้รอบหนึ่งนะ แบบมันเสื่อมมันขี่
โอ้ย
มันขี่จมน้ำ
นั่นละเห็นบอกข่อยว่า ขี่ฟ้าน้ำมาได้ก็เป็นมันข่อยจอดทิมเลยแหละ
อืม อืม
ข่อยบ่ขี่
อะไรข้อนั้นมีอะไร
หมูหมูใหญ่
เออตัวนั้นแม่พันธุ์มันพอพันธุ์ทิม
นะ
เฮ้ย นั่นไง
พอพันธุ์แม่
อ้าวหมูใหญ่
หมูใหญ่หมูใหญ่
หมูใหญ่
นี่ตัวเบลเลอร์เลยสองตัวเลย
สาม
ไหน อู้นู่นอีกตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งอยู่ไว้หนอก
เออนู่นนู่นสี
แกน
เฮ้ยนั่นไงสินั้น
พอพันธุ์มันอยู่ทั้งไม่หนอกคุณลูก
นั่นไง เฮ้ยน่ารัก
นู่นเห็นไหมนู่นเออพ่อพันธุ์
พอพันธุ์อยู่ไว้หนอก
นั่นไง
อันนี้แม่พันธุ์เออ
เฮ้ ย
แม่พันธุ์ พันธุ์อะไรนี่ทำไมหน้าตามันแปลกๆจัง
แม่พันธุ์นั่นสองตัว พอพันธุ์อยู่ทั้งไม่หนอก
ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ย
ทำไมหน้าตามันแปลกจังเลย
ถ้าทำไมนมมัน
อืม
มันเหยียบขี้
ขี้หมู
พอสิไปหาพระบุงมาต้มให้คนกัน
ปะ
นี่หน้าตาแปลก
เจ้านี่บ่ได้ลงไปตัดแต่หญ้า
เฮ้ยพี่ไปดูฝั่งนั้นกันนะพี่ไปดูฝั่งนั้นด้วย ไปดูฝั่งนี้มีอะไรเฮ้ยนี่ไงหมู มาดูหมูแล้ว อันนี้จะหมูแล้ว
ๆไหน
นี่ไง
จมูกหมู
นี่ไง
นี่
หน้าตาหน้าตาน่า
อันนี้หมูตัวใหญ่ไม่ไม่น่ารักมันหมูตัวเล็กใช่ไหม
ใช่
หมูตัวเล็กน่ารัก
อุ้ยตัวนู้น
ตัวนู้นก็อยู่ไกล
ไม่เคยเห็นหน้าตัวนั้นเลย
ไปไป ไปทางนี้ นี่คุณตาไปเอาผักบุ้งแล้ว
ไปสร้างเขาเบิ่งอยู่
เอาแกละเอาไปดู
เอียง
เราไปดูหมูเล็กกันต่อหมู
รถว่ามันเป็นยังไงมัน เล่นบ่ขึ้น
เล็ก
ที่ยาก
คันนี้ปะ
เออจะคิดเบิ่งอ่ะ แต่ผู้ใดกันยางไปพุ่น
นี่เดี๋ยวยก
รถ
ไผ่
รถไฟรถบุกโยกว่าที่มัน
เดี๋ยวมันมาเลยนี่
เออ
ยก
มันเป็นหยัง
เอารถกลับยัง
มันเอาไปได้อยู่
เอาไปชาร์จไว้แล้วมันบ่ เอารถไปชาร์จไว้แล้วบ่
ไปแล้วบ่
เอออันนี้รถบีมมัน
อืม
มีหมู
มันลางอยู่ทาง
กินแล้ว
หมูเขาชอบกินผักบุ้ง นี่เดี๋ยวพ่อโจไปเก็บผักบุ้งยอดให้นะ
เมื่อกี้หมูมันกิน
ฟางมันไม่กินหรอกฟางแห้งอ่ะ
ไม่ก็ไปเอาแค่นั้น
เก็บปากกุ้งได้หน่อยสิ
เอาคนละต้น เอาคนละต้นเดี๋ยวรอพระโจก่อนนะอย่าเพิ่งนะ อืมอืมอืม เดี๋ยวได้รอพระโจก่อน กินไหมหมูกินไหม
ไม่กินอ่ะ
กินกินสิ เออเขาต้องต้มหรือเปล่า
ออกมาแต่แต่เช้าหมด
ไม่ได้ตีหนึ่งเหมือนครับ
ไม่มันกิน
แมนเอาให้เขาให้เขา ปล่อยเลย มามาจอดนอนอยู่แถวนั่งร่องชั่วโมงกลัว
เฮ้ย
มาห่อนนี่เก้าโมง
ไปเอาให้หน่อย
ไปพอแล้วเขาไม่กินแล้ว
ไปเอาให้หน่อย
เพื่อนนั่น
เห็นไหมมันก็มันก็ไม่หล่น
เห็นนั่น
มา
แบ่งกันแบ่งกันแบ่งคนละสอง
ให้กินที
เขาชอบกิน แต่ปีใหม่หนูต้องกินเขาแน่เนี่ยใช่ไหม
เอ้ย
เห็นไหมเขาชอบกินก็ให้เขาสิเอายืนขึ้นเลยยืนขึ้นเลย
เอ้ย
อย่าล็อกให้เขาดีๆอย่าแกล้งเขา
เอ้ย แย่งกันเยอะเลยนะเนี่ย
ไหนหนูจองตัวไหนไว้ปีใหม่
เฮ้ยอย่ากินมือสิ
ก็ก็หนูก็ยื่นไปไกลๆสิ
เย้ยเย้ยเย้ยอย่ากินไปหมด อุ้ย เลือกตัวนี้ก็เลือกตัวนี้
อืม เป็นไงบ้านหนูบ้าน้นาหนูก็มีสวนสัตว์ด้วยเห็นไหม
เอ ย
มีอะไรบ้างอ่ะสวนสัตว์ที่บ้านนาหนูอ่ะ
หมู
เออเขาหยอกกันเขาหยอกกันเขาหยอกกัน
แย่งกันเยอะเลยแย่งกันเลยเลยโอ้ย มาเร็วมาเร็ว มากินแล้วมากินแล้วกินแล้ว เฮ้ย หลุดมือไปสักดอก พอแล้วให้เพื่อนกินบ้าง นี่ดีกว่า นี่
อ้าย ไปยัง
ยัง
เอาหันหน้ามาหันหน้ามาก่อนยิ้มก่อนโชว์หันหน้ามา โอเคเอาเอาให้
ไป เอาให้ดีกินกินกิน
อืม
เอ้ยเด็กเอามือไปเลย
เดี๋ยว หันหน้ามาใหม่ดีกว่าเดี๋ยวหนึ่งสองสามโชว์ โชว์โชว์อาหารหมูไปเอาให้หมู
เอ้ยอย่าร้องใจหมด
ปีใหม่เราจะเอาตัวไหนดีนะ แน่ พอโจตามไม่ทันละวิ่งวิ่ง เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มอย่าวิ่ง อ่าโอเคพ่อโจเดิน บอกพ่อเถิดเลี้ยงเบี้ยนะ <laughs> แกนมานี่ไปให้ไม่ไทย
หนูอยากให้พ่อโจแชร์เลย
อ่าโอเคโอเคไปเดี๋ยวพ่อโจไม่แทงหนูหรอก เนี่ยหนูใส่รองเท้าใหญ่ไง หนูไม่ใส่รองเท้าคีบหนูมา เอาไปให้ไม่ไทย โอ้ห่างม่วง มองนี่ดินงามเนี่ยมัน มองน้ำมันไหลผ่านเนี่ย
ก็สิใส่ทิมไว้ห้ามป้ามันมาผ่าน
มันก็สิผ่านตัวยามคืน
เออ เออ พอใส่อยู่แถวนั้น ได้คู่มือเลยนะ
บ่
เหมือนน้ำเหมือนบัด ได้มือละโลสองโล แต่ว่าพ่อแฝงมาฝนสิมาหรือจังไหนพ่อก็บ่ฮู้นะ
มาเนี่ยก็ฮอด ค่ำๆนี่แหละ
มามื้อนี้บ่
มามาแต่เช้าแล้ว
บ่ พ่อบ่ฮู้เรื่องนำเขาแล้ว แม่แม่สาวเจ้าบ่เว้าให้ฟังจักเทื่อ เพิ่นบ่เว้าดอกเมีย
เห็นมันบอกกับไอ้ไทยหรอปะ เห็นมันนัดกัน
เออ พ่อบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวเพิ่นดอก
จะไปไหน แคนจะไปไหน
ดูปูสิ
ไหนปู ไม่หนูหนูหนูจะไปไหนเนี่ยนั่งรถไปไหน
ไปเก็บมะนาว
มีรถเก็บมะนาวด้วยเหรอ
เอา ปูให้หน่อย
ปูเหรอ ไปไป ว้าย ขับรถไปเก็บมะนาว
ว่าจะจำให้ทันที
จำไม่ทันเลย นักประโยค อาบน้ำมากปะ ฮะ
ครับ
เอ้ยมันมัวเปล่าวะไม่มัว อะไร ไปลากไปเอออย่าลุกอย่ายกล้อสิ <laughs> ไปลากไปลากไป
ไม่ยก แค่เอามาอย่างนั้น
ทำมันขู่ขะ เอาเดี๋ยวช่วยดัน เป็นรถเก็บมะนาวตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
หลบไปด้วย ไปของพ่อโจหลบไม่ได้
หลบไม่ได้เลย ไหนใกล้ถึงไงต้นมะนาวหรือยัง
ไปแล้ว
อ้าวนี่ไงถึงแล้วช่วยกันเก็บเอาลูกเหลืองๆหยกหยกตัวเล็ก อันนี้มันนิ่มไหมนี่ หาลูกเหลืองๆหรือไม่เหลืองก็เก็บได้นิ่มๆเอาแกมันคนรับเก็บทะรถไว้ เอออันนี้มันสวมมันดิอย่าให้มันหลุดดิ
พ่อโจ
อ่าเนี่ยอ่าอันนี้หนีไว้เอ้ยอย่าดึงออกสิ
อุ้ยพ่อโจ
ไม่มะนาวมันจะหลุดไงมันจะ ออกจากรถไงไหนมะนาวหนึ่งลูกเมื่อกี้นะ โอเคใส่รถไว้
พ่อโจให้ดูมามาสิ
ไหนดูดิ เออเกือบเท่าหน้าหนูเลย ได้ยังหยก เก็บเลยเก็บเลย ลูกนิ่มๆอ่ะ
ไม่นิ่มอ่ะ
นี่นิ่มๆเนี่ย
ได้แล้วสามลูก
ได้กี่ลูกแล้ว
สาม
เอาไป สามมด สี่
หนึ่งสองสามสี่
ลูกนี้มัน
หนึ่งสองหนึ่งสองสาม
เห็นไหมน่ะหยกมองเห็นไหมน่ะมะนาวนะหรือว่าเก็บไม่ถึง
สี่
เออนั่นแหละเก็บไปนี่ เอ้ย มันร่วงเต็มเลย
มีห้า
ได้ห้าเลยเหรอ อ้าว
ข้างหน้าข้างในเหรอ
นั่นไงบ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นึกว่าส้มเหรอ
ที่หก
ส้มโอ
หกแล้วเหรอ เอาลูกนี้ด้วย
อ๋อค่ะ
น้ำมันจะได้เยอะถ้าเอาลูกเหลืองๆอ้าว
หนึ่งสองสามสี่
กี่ลูกแล้ว
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดแล้วเหรอ
เก้าลูก
ไหนเออลูกลูกเหลืองๆอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ
อืม
อุ้ยมันดูโคตรใหญ่นึกว่าจะส้มโอ
เก็บดิเก็บมา
เฮ้ยมด
แต่มันอยู่ใกล้
ฆ่าบ้าน ปุ๊บ
ตะขับคุณ
เฮ้ย อันนี้ผลไม้อะไรเนี่ย
สามสี่ห้าหก
แจน
เจ็ดแปดเก้า
กี่ลูก
สิบเก้า
พอยังแจนนี้ผลไม้อะไรเนี่ย
ฮะกล้วย
ภาษาอังกฤษว่า
บานาน่า
มันน่าเหรอมันยังไม่สุก ลูกเหลืองอะเยอะเลยหยก
อืมโลเดินไทยก็มูเด่น
ไหน ไหนลูกใหญ่ ใส่
โอ้โอ้ยมึงนี่แห้งแห้ง
เขียมาระวังน้ำค่อยๆ
ลุ่มไปเบิดเลย
อุ้ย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 
นี่
เฮ้ยพอแล้วเนาะ
นี่ มาโจ
บู แถวเทียบกับนาจะของมึง ปาดไงไปเข็นรถกลับ
ป้าเจอ
ได้กี่ลูก ไหนลูกไหนใหญ่ที่สุด เออโอเคไป อ้าวรถเข็นมะนาว ขับดีๆนะ
ต้นกล้วยใบเละ
ไหนต้นกล้วยเละ
เอ้ย
มันเป็นไง เป็นน้ำ
เออ มันเลี้ยวเองมัน
หนูไม่เดินเลย แต่พ่อเจอเดิน
ปูมาจากไหนมันจะหนีบมือหนูไหมเนี่ย หนูกลัวปูไหม
กลัว
ไปเขียนไปเอาไปนาไปให้ไม่ไทย พอไม่ถ่ายดีกว่า
อาชี
ฮะ
ฉันมา
อ่า
มองเหมือนก่อนอ่ะ ฟันบนฟันบน
ก็รออยู่นี่ คุณกินเลยครับไม่หิวหรอก หนูจะเอาหญ้าพี่มอไหม
เอา
อะไรหนูไม่ลงมาล่ะ ลงไปหยิบหญ้าแล้วก็ป้อนเขา
รองเท้าเหรอ
ไม่ต้องใส่ก็ได้
อุ้มป้อนได้ไหม
ได้นี่พี่มอ อืมเอามอตัวเล็กก็ได้น่ารัก
แต่ตัวเนี้ยมันอะ ดึงก็ไปเลยฟาร์มเลยนะ
ดึงอะไรนะ
ดึงย่างก็ไปเลยฟาร์มเลยนะ
ทำไม
ก็มันโหด
มันจะโหดทำไมอ่ะหนูหนูเคยมาป้อนเขาไหม
เออเคย
อ้าวอ้าวลืมตาบายบายสิ ไหนอ่ะน้องปีใหม่หนูอ่ะนี่เหรอ
อืม ไหนพี่ขอดูพี่พี่ขอดู
ไปเอาหญ้าให้ปีใหม่
พี่มาอย่าเลี้ยงข้าวก่อนนะ
พี่
โอเคไหมพี่ใหม่โอเค
ขี้เยอะ
เขามีหญ้าเต็มแล้วเขาจะกินไหมเนี่ย อ่ะ เขาอิ่มแล้ว
หืมขี้เยอะ
ด้านไปให้ตัวหนู
โอแกนโอแกนเมื่อกี้เมื่อกี้พี่พี่เห็นเมื่อกี้พี่เห็น
กลับมา
มันมันมีขี้เยอะด้วย
อันนี้น้องตัวนี้น้องชื่ออะไร
ร้าน ร้านปลาไทย
ฮะ
ร้านปลาไทย
คืออะไรปลาไทย
ร้านที่ร้านกินให้ดู
สาวน้อยสาวน้อยยังสาวน้อยนั่น หืม
ไหน
อื
ยังสาวน้อย
เราทิ้งไปเลยล่ะ
ม
สาวน้อยยังสาวน้อยอ่ะ ไข่
อืม
แล้วกันเฮ็ดหยังวะ
ไม่มีแนวถอน
ไปแล้วนะ
หมูลงบ่ได้มาเดียว
มา
มีแต่เอ็มร้อยเปิดฝาที่กินอยู่ว่ะบ่ได้เบียร์มาเด้
เอ็มร้อยเปิดฟ้าขึ้นยัง เหล้าขาว
อืม กินเป็กสองเป็ก
ลุงกินพี่เห็นพี่เห็น
บ่ได้เอา ซื้อเบียร์อยู่ว่าซั่น
ไหน
หืม
ไหนอาปาก
ซื้อเบียร์บ่ล่ะ
มาไว้
ว่าสิไปซื้ออยู่
ทิ้งไปนะไม่
บ่ได้เอาเบียร์มาแล้วบ่ได้มา